เหรียญทองแดง
ไม่มีอ่ะ
ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมปาล์มโดมานะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเก
ไม่เห็น
มฮองกี้ชาร์กโวกันนะครับ รอมันก่อนแป๊บนึงครับ
ถ่ายถ่าย
รอมันก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีว่าเพื่อนผมเขามองไม่เห็นอย่างก็ว่าหู นะครับ ผมตัดตอนที่กำลังจะเข้าเกมนะครับ รอกันเลย ฝากลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย กด Subscribe ให้คนด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด ติดตามผมด้วย แค่นี้แหละ เบสมาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปเร็ว
เอาสิ แมวน้ำ เอ๊ะกันคนเอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ย ลูกเย็น
คนกำลังโดดร่ม
เอาหายไปไม่ได้ เก็บ
เลือดเราช้ามาก
เฮ้ย
เราอยู่ตรง
ไปหาปูยักษ์ไหม
เพื่อนเก่าเราไง โอ้ โอเค
แล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เออก็ไหนอ๋อนี่ไง
เนี่ยนะ โอ้โห
เราต้องไปทางนู้น
ไปไกลมาก เอาแล้วออกจากแผนที่อ่ะเออ
ฟ้าไปเอง กินระเบิด
กินเลย
แมวน้ำแมวน้ำ
โอ้
ก็ซิล่า
เอ๊ะ เลย ไม่ได้เล่นนะ ก็ซิล่า
เราอยู่ไหนตรงไหนอ่ะ เรายังไม่ได้
เราอยู่นี่อ๋อลงมาอีกลงมาอีกโอเค
โอ้
อ่า
มันต้อง ขึ้นอันนั้น
อันไหนอ่ะอันไหน
เราอยู่ อ๋อเราติด
อ๋อลง
อ๋อเราอยู่มันต้อง
อ๋อ แล้วก็ลงมานี่โอ้
เฮ้ยมันจะมี ลูกสมุนอยู่มัน
พอแล้ว ลงไป เอาไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เอา
มันเขียน
เอาไปไม่ได้เอา เอ๊
อ้าว ไปเยี่ยมมันหน่อย
เอ๊ เยี่ยมเลย เอ๊ะ กัดหัว เฮ้ยเดี๋ยว
นะเพื่อน
โอ้ รู้ปะ ตายลอย เอว
โอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เอาอีก
บ๊ายบาย
ไม่
ก็คลิปนี้ขอตัวเท่านี้ที่มัน
ไม่ ฆ่ามันให้ตาย
ไม่ เราไม่มีเฮ้ยมันลอยแล้ว
กัดยิ้มมันกัดยิ้มมัน
นี่ไง
กัดยิ้มมันเลย
ชิป มาหา มาโผล่มาโผล่มา จะกินอาหาร พอเพื่อนอยากให้เล่นเฮ้ยมันกัดเจ็บกัดเจ็บ ไป
ตายเหรอ
ตายตายเรา ตายไป กินอาหารข้างนอกก่อนเผื่อมาเยี่ยม ก็ซิล่าร่างนี้ก็รังแสงเรื่องแสงเหมือนกันเลย แบบขอกินหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็